Living life every day, late at night.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ ทุกคนเข้าสู่ช่อง Cafe Horo นะคะ คลิปนี้เป็น Pick a Deck นะคะ ทุกคนหัวข้อที่พี่หมอหยิบมาทำเนี่ยก็คือ เกี่ยวกับการลงทุนนะ แล้วแต่นะ เอาเป็นว่าแล้วแต่ว่าทุกคนจะลงทุนอะไรนะคะ แต่เราเอาแบบเข้าใจกันง่ายๆว่าเป็นลงทุนทำธุรกิจละกันนะ แต่ว่าใครนะ ในกรณีที่ใครอยากจะไปลงทุนในลักษณะลงทุนระยะยาวนะคะ หรือว่า ลงทุนกับพวกหุ้นอะไรอย่างเงี้ย อันนี้พี่หมออยากให้ แยกก่อนนะ ยังไม่ยังไม่ใช่คลิปนี้ คลิปนี้ขอเป็นการลงทุนทำกิจการ หรือว่าบางคนเนี่ยมีรายได้ประจำนะคะ อยากจะทำรายได้เสริมเนาะ ลงทุนค้าขายอะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถเล่นคลิปนี้ได้นะคะ ก็ตามที่พี่หมอตั้งโจทย์เอาไว้เลยนะคะว่าลงทุนทำธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะ ปังหรือว่าจะพังนะคะ เรามาเล่นกันขำๆนะทุกคนนะ เอาเป็นว่าถ้าทุกคน นะคะ พร้อมแล้วเหมือนเดิมนะ ทุกคนจะกดหยุดคลิปตรงนี้เอาไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เพื่อทำสมาธิและเลือกสำรับไพ่ที่ทุกคนชอบให้ได้ก่อนก็ได้นะคะ สำรับก็เหมือนเหมือนเดิมเลยนะ หนึ่ง สอง และสามนะคะ หรือว่าใครจะทำสมาธิด้วยการจับเวลาสิบวินาทีเนี่ย แล้วก็นั่งกำหนดลมหายใจหรืออะไรก็ว่ากันไป จนตัวเองนิ่งแล้วนะคะ เราเลือกสำรับไพ่ที่ชอบได้แล้วเนี่ย ก็จะทำพร้อมพี่หมอก็ได้ แต่ถ้าใครทำได้ก่อน หรือว่าจะกดหยุดคลิปแล้วทำนะคะ ก็สามารถไปกด time stamp ในแต่ละสำรับฟังได้เลยเนาะ ไม่ต้องรอนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวเรามาจับเวลาสิบวินาทีกันค่ะ โอเค คิดว่าทุกคนเนี่ยสามารถเลือกสำรับไพ่ที่ตัวเองชอบได้แล้วนะคะ ก็เหมือนเดิมพี่หมอก็จะเริ่มที่สำรับที่หนึ่งก่อนนะคะ เราทวนหัวข้อกันนะ หัวข้อที่เราจะเล่นกันวันนี้ก็คือ การลงทุนทำธุรกิจในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ที่คุณกำลังคิดจะทำเนี่ย มันจะออกมาปังหรือว่ามันจะออกมาพังนั่นเองนะ ถ้าพร้อมแล้วมาดูกัน คนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะ ถ้าหากว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรามีแพลนที่จะนั่ง อ่า ที่จะทำธุรกิจอะไรขึ้นมาก็ตามเนี่ย มันจะเป็นยังไงนะ มันจะปังไหม หรือว่ามันจะบ้ง มันจะพังนะ มาดูแนวโน้มที่ไพ่เขา ให้ กับคนที่เลือกไพ่ สำรับที่หนึ่งนะคะ Temperance สามดาบ คิงดาบ แปด เหรียญ สิบถ้วย เดี๋ยวพี่หมอขยับไพ่แป๊บหนึ่ง ควีนถ้วย แปดถ้วย สามถ้วย อ่า The Star และ สิบ ไม้ จริงๆสำหรับเนี้ย พี่หมอมองว่ามันไม่พัง แต่มันก็ยังไม่ปัง อ่ะ ฟังอย่างนี้นะ คือมองว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไม่ว่าธุรกิจตัวนั้นคืออะไรนะ จะเป็นแบบ งานแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ธุรกิจหลักเลย หรือว่าคุณทำเสริมขึ้นมาเล็กๆน้อยๆก็ตามแต่นะคะ พี่หมอมองว่าคนที่เลือกไพ่สำหรับที่หนึ่งเนี่ย ในปี หกแปด เนี่ยมันไม่ได้ถึงกับประสบความสำเร็จในธุรกิจตัวนี้ขนาดนั้น คือมันไม่ได้ปังเบอร์นั้นนะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็ไม่ได้พัง พังของเราคืออะไรก่อนเนาะ เราต้องมาหาให้ตรงกันด้วยนะ สำหรับพี่หมอคำว่าพังหรือคำว่าบ้งก็คือเราขาดทุน เราไปไม่รอด อย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งในปี หกแปด เนี่ยพี่หมอไม่ได้เห็นเวอร์ชั่นนั้นเลยนะ พี่หมอไม่ได้มองเห็นว่าคนที่เลือกไพ่สำหรับที่หนึ่งอะ ธุรกิจที่คุณทำในปีนี้มันจะพัง มันจะไปไม่รอด หรือว่ามันจะขาดทุน แต่มันมีประเด็นอื่นเข้ามา แล้วก็นั่นแหละค่ะ มันก็คืออุปสรรคในปี หกแปด ที่ทำให้เราเนี่ยยังไม่ได้ปัง ยังไม่ได้ว้าว ธุรกิจของเราเนี่ยมันยังไม่ได้ประสบความสำเร็จแบบที่เราคาดหวังขนาดนั้น ถามว่ามันเป็นยังไง คือโดยส่วนตัวนะ มองตามหน้าไพ่ มองว่าคนที่เลือกไพ่สำหรับที่หนึ่งเนี่ย ใช้คำว่าอะไรก็ตามนะ ธุรกิจอะไรก็ตามที่คุณคิดจะทำอะค่ะ คุณเหมือนกับ มองว่าเนี่ยคือการทดลองก่อน อ่า ในปี หกแปด เนี่ย ธุรกิจตัวเนี้ยเราอยากทดลองทำก่อน แต่เราไม่ได้ทดลองขึ้นมาแบบ ไม่ได้มีความรู้อะไรขนาดนั้นนะ มองว่าคนที่เลือกไพ่ สำหรับที่หนึ่งเนี่ย เหมือนศึกษาหรือว่าหาข้อมูลมาประมาณนึงแล้วแหละ แล้วมันแบบรู้สึกว่า เอ้ย ถ้าเราไม่ลองทำอ่ะ ถ้าเราไม่ลองทำเราจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราหามาหรือสิ่งที่เราคิดวิเคราะห์มาเนี่ย มันจะเป็นไปอย่างที่เรามองได้จริงๆไหมนั่นเองนะคะ มันก็เลยเป็นปีแห่งการลงมือทำ แล้วถามว่า ทำไมสาเหตุอะไรที่ทำให้มันยังไม่ปังอะนะ หลักๆเลยเนี่ย คนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ย พี่หมอว่าคุณไม่ได้คิดแบบทำคนเดียว ไม่ได้เป็นธุรกิจที่ลงทุนคนเดียวอ่ะหรือว่าทำคนเดียวนะคะ มองว่ามีหุ้นส่วน มองว่ามี partner มองว่ามีทีม อย่างเงี้ยอ่ะซึ่งปรากฏว่ามันมีกรณีที่ จะมีปัญหาที่ partner หรือหุ้นส่วนก่อน ก็ได้ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันนะ พี่หมอมองว่าเดี๋ยวคุณก็จะแก้ได้ อ่ะคุณก็จะแก้ปัญหานี้ได้ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นส่วนคนนึงเนี่ยเขา อ่าค่อนข้างที่จะ งี่เง่าอาจใช้คำว่างี่เง่าแล้วกันนะ คุยอะไรกันเนี่ยก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็จะมีวิธีในการจัดการปัญหาเนี่ยจนได้แหละนะ พูดง่ายๆก็คือมันมีอุปสรรคแหละให้เราได้ให้เราได้เรียนรู้ก่อนนะคะ แล้วมันก็เลยทำให้เราเนี่ย ยังไปไม่ถึงคำว่าสำเร็จอย่างที่เราคาดหวังนะ แต่มันก็ไม่ได้พังอะทุกคน จริงๆมองว่าหลายๆช่วงเองเนี่ย ธุรกิจตัวเนี้ยมันก็ให้ผลตอบแทนหรือผลกำไรอยู่ในระดับที่คุณรู้สึกพึงพอใจนะ เออ ใช้คำนี้ได้เลย เพียงแต่ว่าด้วยความที่มันเพิ่งเริ่ม แล้วก็เป็นอะไรที่คุณเนี่ยเพิ่งทดลองทำนะคะ มีมีความเป็นไปได้สูงว่าเราแบบยังต้องเรียนรู้อะปีนี้เป็นปีแห่งการเรียนรู้ธุรกิจตัวนี้ละกันนะ จะบอกว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้เพิ่งทำธุรกิจตัวนี้เป็นครั้งแรก อาจจะเคยทำมาแล้วในอดีต แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จ อ่า ก็พอจะรู้ปัญหาของมันอยู่บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มาปีนี้เราก็จะไปโดนคำว่าไม่สำเร็จเนี่ยไม่ได้ละ เพียงแต่ว่าอาเรามาแก้เป็นปีของการแก้หรือเรียนรู้วิธีการแก้ปัญหาเดิมนะ ปัญหาที่เราเคยเจอในอดีต เราก็จะหยิบมาแก้ไขในปีนี้อย่างเงี้ย นะ ถือว่า อ่ามันยังไม่ใช่ปีที่ อ่าธุรกิจตัวเนี้ยสร้าง อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะรายได้ระดับที่เรียกว่ามั่นคงให้คุณได้ขนาดนั้นค่ะ แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ขาดทุน อ่ามันก็ไม่มันก็ไม่ได้ขาดทุนนะ แล้วก็สิ่งที่ทำให้พี่หมอมองว่าคนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ย ยังไม่ได้รู้สึกว้าวหรือว่าธุรกิจตัวเองเนี่ยมันประสบความสำเร็จขนาดนั้น เพราะมันก็มีหลายช่วงนะ อ่าในในหนึ่งปีอะเนาะมันก็มีหลายช่วงเวลาที่ตามหน้าไพ่เนี่ยพี่หมอมองว่าคุณเองก็ไม่ค่อยได้ไปโฟกัสธุรกิจตัวนี้ค่ะ นั่นแปลว่าหลายคนเหมือนทำเสริมขึ้นมาอ่ะมีงานประจำอ่ามีงานประจำแล้วธุรกิจตัวเนี้ยก็ทำเสริมขึ้นมา ซึ่งพอบางช่วงมันมันเหมือนเราจะเราจะมองว่ามันก็โอเคละในระดับหนึ่งของเราละ ใช่มันยังไม่ได้ทำให้เรารวย แต่ว่าเราโอเคกับสถานการณ์นี้ละ เราก็จะปล่อยมันอ่ะเราก็จะไปโฟกัสงานหลักของเราอะไรอย่างเงี้ยได้ด้วยปัจจัยอื่นๆนะคะ เช่นช่วงนั้นงานยุ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะคะ อันนี้ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้จะบอกว่าปีนี้มันไม่ได้ว้าว แต่ว่า มันไม่ถึงขนาดที่ไพ่บอกว่าอย่าทำเลยนะทำแล้วมันจะขาดทุนนะปัญหาเยอะพี่หมอไม่รู้สึกอย่างนั้นเลยกลับรู้สึกว่ามันน่ะยังสร้างเงินสร้างรายได้ให้คุณได้ด้วยนะเป็นเป็นธุรกิจที่ทำกำไรได้ดีพอสมควรด้วยซ้ำไปค่ะเพียงแต่ว่าเป้าหมายคุณเนี่ยคุณอาจจะมองว่าธุรกิจตัวนี้มันควรจะประสบความสำเร็จในระดับนี้แต่ปีนี้มันมาได้แค่บันไดก้าวที่สอง สาม สี่ยังไปไม่ถึงก้าวที่สิบขั้นที่สิบอย่างเงี้ยค่ะเท่านั้นเองนะก็ลองตัดสินใจดูใครที่มี แนวโน้มหรือว่ามีแพลนในการจะลงทุนทำอะไรในช่วงปีนี้ถ้าคุณมั่นใจแล้วคุณคิดมาดีแล้วคุณตรองมาดีแล้วเนี่ยคุณทำเถอะพี่หมอมองว่ามันมีโอกาสที่คุณจะ ได้กำไรหรือว่าได้อะไรบางอย่างดีๆมาจากมันถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้อยู่ในระดับที่ใช้คำว่าปัง ไม่ได้อยู่ในระดับที่ใช้คำว่าว้าวอะแต่เชื่อเถอะว่าไม่เสียเวลาเปล่าในการลงมือทำนะคะถ้าถามพี่หมอพี่หมอ cheer up ให้ทำเพียงแต่ว่าอย่าไปโฟกัสว่ามันจะต้องออกมาแบบนี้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 อ่ะขอให้คุณทำแบบชิลๆสบายๆแล้วก็เป็นปีแห่งการเรียนรู้พูดไปแล้วเนาะก็อะไรที่มันเป็นจุดบกพร่องของธุรกิจหรือของตัวเราที่ทำให้เกิดปัญหาอย่างเงี้ยปีนี้เป็นการเรียนรู้และแก้ไขปรับปรุงนะคะเพื่อให้มันดีขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็คือคนที่เลือกไพ่สำรับที่หนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูคนที่เลือกไพ่สำรับที่สองกัน คนที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะคะเราทวนหัวข้อก่อนนะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะหากเราเนี่ยมีความคิดหรือมีแพลนที่จะลงทุนทำธุรกิจอะไรก็ตามเนี่ยผลลัพธ์ของมันเนี่ยมันจะออกมาปังหรือมันจะออกมาพังนะถ้าทุกคนพร้อมแล้วพี่หมอจะเป็นตัวแทนคนที่เลือกไพ่สำรับที่สองนะคะ มาดูกันซิว่าคนที่เลือกไพ่สำรับที่สอง ไพ่เขาบอกว่ายังไงบ้างนะ ควีนดาบ อัศวินดาบ ควีนไม้ เด็กเหรียญ อัศวินเหรียญ ว้าว Wheel of Fortune สิบเหรียญ สองถ้วย แปดไม้ โอ้โห เอาจริงคนที่เลือกไพ่สำรับที่สองอ่ะ จะบอกว่าถ้าคุณลงมือทำนะ คุณไม่เอาแต่คิด คุณไม่เอาแต่กลัว คุณไม่เอาแต่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กังวลไปก่อนอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะ ธุรกิจของคุณเนี่ย ปังมาก ถึงแม้ไพ่จะจบด้วยไพ่เก้าดาบ แต่พี่หมอมองว่าไพ่เก้าดาบเนี่ย มัน มันมาเป็นบทสรุปให้ควีนดาบอีกทีนึงอะค่ะ มองว่าคุณคิดเยอะเกินไป แล้วก็ คุณ กลัวที่จะทำนะ คนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ย มีสอง energy หลักๆเลยที่พี่หมอเห็น แต่ก็เป็นได้มากกว่านี้นะคะ แต่หลักๆเลยคือคนที่ทำงานประจำ และคิดอยากจะลงทุนทำอะไร มีกิจการเป็นของตัวเอง เป็นนายตัวเอง เป็นลูกน้องเขามานานแล้ว รู้สึกอยากเป็นนายตัวเอง อยากเป็นเจ้าของกิจการ กับอีกหนึ่งเวก็คือคนที่ทำงานประจำเนี่ยแหละ นะ แต่อัน อัน อันเมื่อกี้เนี้ย part เมื่อกี้คือคนที่อยากมีเสริม ทำเป็นรายได้เสริม เป็นธุรกิจเสริมขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าอีก part หนึ่งคืออยากออกจากงานประจำมาทำธุรกิจส่วนตัว อย่างนี้เลย ถ้าถามว่าถามแล้วปังไหมเนี่ย ปังแน่นอนดูสิไพ่เหรียญเนี่ย <coughs> ขออภัยนะคะ เราไล่กันไปตั้งแต่เด็กเหรียญ อัศวินเหรียญ มาถึง Wheel of Fortune แล้วตามมาด้วย สิบ เหรียญ ส่วนตัวมองว่าในเรื่องของผลกำไร ผลประกอบการของธุรกิจของคุณเนี่ย มันมีโอกาสประสบความสำเร็จ แล้วมีโอกาสที่มันจะให้กำไรค่อนข้างปัง เป็นไปตามที่คุณคาดคะเนทุกประการ เพียงแต่ว่า คนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ยก็มีพลังงานของความวิตกกังวลหรือความกลัว เป็นคนที่คิดจะทำมานานแล้วด้วยนะ ในหน้าไพ่พี่หมออะ จริงๆเขามองว่ามันถึงเวลาแล้วอะ ถ้าขึ้น Wheel of Fortune แล้วอะ คือคุณต้องกล้าแล้วนะคะ คุณต้องทำ คุณต้องเปลี่ยน คุณต้องเริ่ม ไม่รู้จะใช้คำไหนดี มันได้หลายคำ แต่เอาเป็นว่าถ้าคุณคิดมานานแล้วอะ ตอนปี หกหก นะ คุณก็คิดว่าเดี๋ยวปี หกเจ็ด เนี่ยจะเริ่ม พอมาปี หกเจ็ด คุณก็ไม่เริ่มสักที กล้ากล้ากลัวกลัว กังวลวิตกไปก่อน ย้ำคิดย้ำทำ ทำดีไม่ดี คุณวาง energy ไพ่เก้าดาบลงแล้วคุณลุย คุณเป็นไพ่แปดไม้ คุณเป็นไพ่ อัศวินดาบก็ยังดีอะ คือคุณต้องกล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะเปลี่ยน แล้วมันถึงจะเกิด สิ่งที่มันควรจะเกิดอะค่ะ นะ ส่วนตัวพี่หมอมองว่าคนที่เลือกสำรับเนี้ยมีโอกาสที่ธุรกิจของคุณจะปังมาก เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับว่า คุณจะทำหรือจะไม่ทำ และคุณมีความมุ่งมั่นกับมันมากน้อยแค่ไหนด้วยนะ ไม่ใช่ว่าพอโชคเข้าข้างแล้วคุณก็แบบนั่งรอโอกาสให้ลูกค้าเข้ามาหามันก็ไม่ได้เบอร์นั้นนะคะ ทุกคนมันก็ยังไม่ได้เป็นไพ่สไตล์นั้นนะ แต่จะบอกว่ามันก็ค่อนข้างจะ เขาเรียกว่าเป็นการเริ่มต้นที่ดีอ่ะ เป็น เป็นการเปิด ธุรกิจแล้วก็ เขา อ่า เหมือนกับเราเห็น เราเห็นผลลัพธ์ของมันน่ะไปในทิศทางที่ค่อนข้างดีสำหรับการเริ่มต้น เนาะมันเป็นปีแรกของคุณมันเป็นบางคนก็เป็นครั้งแรก เนี่ย หลายคนเป็นฟีลแบบ ข้าราชการด้วยนะ ยิ่งสายข้าราชการเราจะรู้ๆกันนะคะหลายๆคนเนี่ยเขาจะมองว่ามัน มันไม่กล้าเสี่ยงอ่ะเออมันไม่จำเป็นต้องเอาชีวิตไปเสี่ยงอะไรเป็นข้าราชการสวัสดิการเงินเดือนทุกอย่างมันลงตัวอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องเอาตัวเองไปเสี่ยงหลายๆคนเป็นพี่หมอเจอเยอะมาก แต่กลับมองว่าทำได้ และทำออกมาได้ดีแล้วหลายคนน่ะที่มีความรู้สึกว่าอยากจะเป็นนายตัวเองไม่อยากเป็นลูกน้องใครอยากออกจากงานมาเป็นเจ้าของกิจการน่ะถ้าคุณทุ่มเทกับมันมากพออ่ะ ปีนี้เนี่ยคุณมีโอกาส ที่คุณจะได้ออกจากงานประจำ เพราะว่าอันเนี้ยมันสร้างเงินสร้างรายได้สร้างความมั่นคงให้คุณได้ดีกว่า ก็ลองตัดสินใจดูนะคะแต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ออกจากงานมาทำเลยนะไพ่ก็ไม่ใช่เบอร์นั้น นะไพ่เองเนี่ยเขาก็บอกว่าคุณก็ทำไปควบคู่กันนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้ทำงานประจำฟังอยู่แล้วมีความรู้สึกว่าอยากทำธุรกิจอันนี้ยิ่งไม่ต้องสนใจคุณลุยเลยแต่อาจจะกล้ากล้ากลัวกลัวด้วยเพราะว่า มองว่ามันเป็นอะไรที่ไม่รู้ว่าตัวเองจะรับผิดชอบได้ดีหรือเปล่า ก็อย่ากลัวไปก่อนให้คุณลองลงมือทำก่อน คนที่เลือกสำรับนี้มีเกณฑ์ที่จะมีหุ้นส่วนเป็นคู่ครองคนรักเข้ามาช่วยได้นะคะ นะหรือว่าครอบครัวก็ได้กิจการที่ทำร่วมกันกับคู่ครองคนรักหรือว่าครอบครัวนะคะ ก็ถือว่าดีค่ะอยากให้ ลองตัดสินใจดูถ้าพิจารณาแบบละเอียดรอบคอบแล้วมั่นใจแล้วก็ลุยอย่าไปกลัวนะคะอันนี้คือ energy ของคนที่เลือกไพ่สำหรับที่สอง ตอนนี้สปอยเล็กๆนะยังไม่มีสำรับไหนเลยที่เขาบอกว่าไม่ดี แต่ว่าพลังงานก็แตกต่างกันอยู่นะไม่เหมือนกันเลยนะมันก็ดีกันคนละแบบนะคะ สำหรับที่สองนี่คือปังมากเอาล่ะสำหรับสุดท้ายค่ะสำหรับหัวข้อนะ ถ้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะคนที่เลือกไพ่สำหรับที่สามสำหรับนี้นะมีความคิดอยากจะลงทุนทำธุรกิจ มันจะประสบความสำเร็จแบบมันจะปังหรือว่ามันจะพังเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เด็กดาบ โอ้โห เต็มไปด้วยความสับสน เต็มไปด้วยความสงสัย ไม่แน่ใจก็ได้นะคะ The Chariot King ถ้วย Temperance The Strength เก้าดาบ ห้าถ้วย สี่เหรียญ หนึ่งถ้วย และ สี่ไม้ ต้องบอกว่าคนที่เลือกสำหรับ <coughs> ที่สามเนี่ย ถ้าคุณตัดสินใจทำเนี่ย มันก็ไม่พัง คล้ายกับสำหรับที่หนึ่ง นะคะ แต่ก็คนละความหมายเหมือนกัน คือมันไม่พังบอกก่อนเลย แต่ว่ามันก็ไม่ปัง ถามว่าทำไมมันไม่ปัง ก็เพราะว่าคุณไม่ทำค่ะ สรุปง่ายๆเลยนะ คือคนที่เลือกไพ่สำหรับเนี้ย พี่หมอมองว่า คุณมีความกลัวเยอะมากนะ คุณมีความไม่กล้า คุณ คุณมีความกังวลนะว่าตัวเองจะทำออกมาไม่ได้ ทำมาไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วแต่บางคนก็ด้วยปัจจัยก็ได้นะ เงินทุนน้อยจะไปแข่งกับใครได้อะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่า เออไม่กล้า กลัวที่แบบว่าทำลงไปแล้วเดี๋ยวมันจะขาดทุน มันจะนู่น มันจะนี่ มันจะนั่น ทั้งๆที่ อยากทำมากๆ มีคนมาพูดให้คุณเปลี่ยนความคิดหลายรอบมากนะ ในปีเนี้ย ทำสิ ลองดู หรือคุณไปเห็นไอดงไอเดียอะไร ไปเห็นอะไรมา แล้วคุณก็เกิด เขาเรียกว่าแรงบันดาลใจขึ้นอยู่ช่วงหนึ่ง แต่พอจะลงมือทำจริงๆ แล้วคุณก็ไม่กล้าอีก อย่างเงี้ย นะคะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ย ก็จะคล้ายกองสอง ตรงที่เป็นฟีลของคนที่มีงานประจำทำอยู่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ หรือต่อให้ไม่มีก็ตามอะนะ แต่พอ พอคุณคิดจะไปทำอะไรที่มันแปลกใหม่อะ มันมีความแบบ ไม่กล้า เหมือนคนที่เลือกไพ่สำรับเนี้ย พูดง่ายๆเลยคือคุณไม่กล้า คุณไม่กล้าที่จะก้าวออกจากเซฟโซนของคุณ มันก็เลยทำให้ธุรกิจที่คุณคิดนึกหรืออยากทำเนี่ยมันไม่เกิดขึ้น อย่างมากเลยอ่ะ พี่หมอมองว่าคนที่เลือก ไพ่สำหรับที่สามอ่ะ ถ้าคุณจะลงทุนอะไรสักอย่าง คุณจะเป็นวิธีแบบที่ไม่ใช้สตางค์ อืม จะเป็นแนวนั้น มันก็เลยออกแนวแบบไม่ใช่การลงทุนทำธุรกิจอะค่ะ มองเป็นหารายได้ขำๆทำ หารายได้เพิ่ม หารายได้ทางอื่นเพิ่มเอาอย่างเงี้ย จะไม่ใช้วิธีในการสร้างธุรกิจขึ้นมาเพื่อสร้างรายได้ให้ตัวเอง นะ มองว่าของเดิมของเดียวที่ตัวเองมีอยู่เนี่ยมันโอเคแล้ว จะไม่ลงทุนทำอะไรเพิ่มในปีนี้นั่นเองนะคะ เออ พลังงานค่อนข้างจะชัดทั้งสามสำรับนะ แต่สรุปสุดท้ายก็คือไม่มีสำรับไหนพังเลย นะ ไม่มีเลย แต่ว่าพลังงานแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะคะ อันนี้แอบสปอยว่าเออในอนาคตก็ลองกลับมาย้อนเล่นดูได้นะ ถึงแม้ว่าหัวข้อเนี่ยพี่หมอจะระบุเป็นปีหกแปด แต่ว่าก็หลายๆคนนะ บางทีเขาก็เอาไปเล่นขำๆในปีหน้าอย่างเงี้ยค่ะนะ ก็ถือว่า อ่ะ สรุปสุดท้ายกองที่สามนะคะ ง่ายๆเลยคือคุณไม่ทำค่ะ คุณมีความแบบพอใจในสิ่งที่คุณมีอยู่แล้ว เดิมของคุณอยู่แล้ว แล้วก็ มองไม่กล้าที่จะก้าวออกจากเซฟโซน ต่อให้คุณพยายาม มีนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ความพยายามนะ มีแล้วค่ะ แต่ว่า มันก็จะมีความกังวลหรือว่าความแบบ อ่า สับสนในตัวเองเนี่ยค่อนข้างเยอะ เออ ไม่เอาดีกว่า ไม่กล้ากลัว อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็คนที่เลือกไพ่สำหรับเนี้ยในอดีตเนี่ยก็เคยมีประสบการณ์ในการได้ไปทดลองทำมาแล้ว แล้วมันล้มเหลว คุณเนี่ยยังจมอยู่กับความล้มเหลวของตัวเองนะ พี่หมอจะบอกว่า มันคืออดีตน่ะ ถ้าบางคนกำลังตั้งคำถาม เฮ้ย แต่ว่าพอฟังแล้วก็รู้สึกแบบ อยากทำเลยอะ ถ้าเกิดว่าฉันแค่ไม่กล้าก้าวออกจากเซฟโซนเนี่ย ถ้าทำจะเป็นยังไง ถ้าทำก็ไม่พังอยู่ดี อันนี้พูดเลย ถ้าจะทำนะคะ ก็ไม่พังอยู่ดี แต่ว่าก็ไม่ว้าวนะ อ่ะ ก็ยังไม่ได้เป็น ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ถ้าคุณจะทำอ่ะ พี่หมอทายเลย มองว่านู่นจะหมดปีแล้ว คุณเพิ่งจะมาเริ่มทำ มันจะไปสำเร็จยังไงล่ะ มันจะไปว้าวยังไง มันเพิ่งเริ่ม แต่ว่ามันก็ไม่เห็นเกณฑ์ของการขาดทุน ยังไม่เห็นเลย เกณฑ์การเริ่มก็แทบจะไม่เห็น เพราะฉะนั้นก็มองว่า อ่ะ ถ้าใจมันสู้อ่ะ มันไม่กลัว มันตัดอดีตตัวเองทิ้งที่เคยล้มเหลวอะไรก็ว่ากันไป ปีนี้จะลุย จะลองดู ก็ มันเป็นปีแห่งการเริ่มต้น ให้ได้ลองก่อน ให้ได้ ให้ได้ทำ แต่ก็บางคนนะคะ ก็จะติดเรื่องปัจจัย อ่า นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุ มองว่าจะทำธุรกิจเนี่ย มันก็ มันก็ต้องใช้เงินเนาะ ต้องมีเงินทุน เงินที่เรามีเนี่ย มันก็ยังไม่พร้อม ก็ยังไม่พร้อม ปีนี้ก็อาจจะเป็นปีของการเก็บหอมรอมริบไปก่อน อ่า แล้วเดี๋ยวปีหกเก้าค่อยว่ากัน ก็ได้ จะเป็นแบบนั้นก็ได้ แต่ท้ายสุดก็เห็นไหมล่ะ มันก็ไม่ได้พัง เพราะว่ามันก็ไม่ได้เริ่มนะคะ อันนี้ก็คือพลังงานของคนที่เลือกไพ่สำรับที่สามนะ ก็หวังว่าหัวข้อนี้นะคะ สำหรับคนที่มีความคิด ที่อยากจะทำธุรกิจในปีหกแปดมาลองเล่นกันแล้วเนี่ย อาจจะพอลอง ลองฟังแล้วลองย้อนถามตัวเองว่าเออมันใกล้เคียงกับ ความคิดของเราอยู่หรือเปล่า ถ้ามันใกล้เคียงแล้วเอาอะไรเนี่ยไปปรับหรือไปเป็นแรงฮึดเนาะ เอ้ยเขาบอกว่ามันดีนะมัน work นะนู่นนี่นั่น หรือเขาบอกว่ามันก็ไม่ได้แย่นี่ ถ้าเราไม่เริ่มวันนี้เราจะเริ่มวันไหน ถ้าฟังแล้วมันรู้สึกอย่างเงี้ย แล้วมันช่วยให้เราได้ลองเริ่มต้นได้ก็ลองดูนะคะ ก็สุดท้ายก็ต้องขอขอบคุณเหมือนเดิมนะสำหรับทุกๆคนที่เข้ามานั่งเล่นคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวยังมีคลิปที่เป็น Pick a Deck Pick a Card นะ เกี่ยวกับความรักบ้าง อ่า หลายๆคนชอบความรักพี่หมอไม่ค่อยชอบทำ แต่ว่าเดี๋ยวจะทำให้เป็นหัวข้อคนโสดแล้วกันนะคะ ไปลองฟังกันนะ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ เอาไว้เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ